สี่เหตุผลที่คนเป็นสะเก็ดเงินไม่ควรกินขนมปังมีอะไรบ้างมาดูครับเหตุผลที่หนึ่งนะครับขนมปังนะครับหรืออุตสาหกรรมขนมปังทั้งหมดเนี่ยมีตัวครีมเทียมครับหรือเนยเทียมนะครับตัวนี้นะครับเรียกจัดว่าเป็น trans fat นะครับเป็นตัวที่อันตรายต่อสุขภาพมากๆนะครับถึงแม้เขาจะเปลี่ยนเป็น fully hydrogenation แล้วนะครับแต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังเป็นไขมันสังเคราะห์อยู่ดีนะครับตัวนี้นะครับอันตรายมากๆนะครับเรียกว่าสามารถทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้เลยนะครับซึ่งคนเป็นสะเก็ดเงินนั้นก็ไม่ควรกินนะครับซึ่งมันอยู่ในขนมปังหรือเบเกอรี่หลายๆอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะครับอันนี้คือเหตุผลแรกนะครับที่เราไม่ควรกินเลยนะครับเหตุผลที่สองนะครับก็คือมีน้ำตาลครับขนมปังนะครับหรือตัวแป้งเนี่ยมันเป็นแป้งนะครับมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่แล้วนะครับและยิ่งในเบเกอรี่ขนมปังเนี่ยมีการเติมน้ำตาลสารให้ความหวาน corn syrup รวมถึงน้ำตาลเทียมด้วยนะครับตัวพวกนี้นะครับเป็นสารให้ความหวานที่เป็นสารให้ความหวานที่ไม่ได้ก่อเกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นการแปรรูปนะครับตัวพวกนี้นะครับจะทำให้เราเกิดการอักเสบมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เกิดภาวะเบาหวานได้นะครับในบางคนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับเป็นเหตุผลที่สองนะครับที่เราไม่ควรกินขนมปังนะครับเหตุผลที่สามนะครับตัวขนมปังเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากแป้งสาลีนะครับตัวแป้งสาลีเนี่ยจะมีกลูเตนนะครับมันจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะครับตัวกลูเตนเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดอาการแพ้นะครับเกิดการอักเสบนะครับไปเล่นงานที่ลำไส้ของเรานะครับทำให้ลำไส้ของเรามีปัญหานะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้นะครับภูมิเพี้ยนนะครับสะเก็ดเงินหรือโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ทั้งหมดนะครับรวมถึงแพ้อาหารด้วยนะครับตัวกลูเตนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสี่ยงมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในขนมปังด้วยนะครับมีในส่วนผสมต่างๆทั้งหมดนะครับบนโลกนี้มีกลูเตนเยอะมากๆนะครับรวมถึงพวกซีอิ๊วซอสแล้วก็อาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้จึงเป็นเหตุผลที่สามนะครับที่เราไม่ควรกินขนมปังเลยนะครับเหตุผลที่สี่นะครับก็คือความอ้วนนะครับหรือโรคอ้วนนะครับตัวน้ำหนักส่วนเกินหรือโรคอ้วนเนี่ยนะครับมันจะก่อให้เกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินและโรคภูมิแพ้ได้นะครับเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดนะครับส่วนผสมหลักทั้งสามตัวนะครับที่บอกมาตอนต้นเนี่ยนะครับมันมีทั้งแคลอรี่สูงนะครับมีน้ำตาลสูงนะครับมีทั้งเนยเทียมครีมเทียมน้ำมันพืชนะครับมีทั้งแป้งนะครับสาลีนะครับในปริมาณมากนะครับซึ่งทั้งสามตัวเนี้ยมันรวมกันเป็นข้อที่สี่ครับทำให้เกิดอาการภาวะโรคอ้วนนะครับน้ำหนักเกินนะครับเซลล์เผาผลาญได้ไม่อย่างเต็มที่นะครับเรากินพอเรากินล้นเกินมากเกินไปเนี่ยมันเลยทำให้เกิดปัญหานะครับซึ่งอันนี้ก็คือเหตุผลที่สี่นะครับที่เราควรจะงดนะฮะขนมปังหรือหยุดขนมปังไปสักระยะหนึ่งนะฮะหรือระยะยาวๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับอันนี้คือสี่เหตุผลคร่าวๆนะครับที่คนเป็นสะเก็ดเงินนะครับควรจะเลิกกินขนมปังนะครับเพราะจริงๆในแต่ละข้อเนี่ยสามารถลงลึกได้อีกนะครับบอกรายละเอียดต่างๆได้อีกนะครับที่จะก่อผลเสียนะครับต่อร่างกายของเราต่อระบบเลือดของเราต่อภูมิคุ้มกันของเรานะครับต่อเซลล์ของเรานะครับซึ่งทั้งสี่ตัวเนี่ยหรือสี่อย่างเนี่ยเรียกว่าอันตรายมากๆนะครับไม่ได้ก่อแค่สะเก็ดเงินอย่างเดียวเสียด้วยซ้ำนะครับก่อโรคอื่นๆมากมายเยอะแยะเลยนะครับยังไงก็อยากจะให้งดนะครับเป็นตัวหลักที่ควรงดเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับแม้แต่คำเดียวก็ไม่ได้นะครับสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ